ภัยรายวัน สุคนธ์ ชัยอารีย์ คนจูงควาย ขณะที่ชาติกำลังถูกผู้นำมหาอำนาจโลก โดนัลด์ ทัมป์ เอาภาษีโหด มารัดคอคนไทยทั้งประเทศอยู่ มองไม่เห็นความเคลื่อนไหวของตัวแทนประชาชน ทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน ออกมามีปากเสียงเป็นกำลังใจบ้างเลย ที่มองเห็นขณะนี้ยังทำตัวเป็นพวกคนไร้ค่าต่อแผ่นดิน เหมือนไม่ใช่สายเลือดคนไทยที่รักแผ่นดินเกิดกัน แม้แต่เงาหัวก็ไม่เห็น งานเร่งด่วนของพวกเขาคือ พรรคประชาชนต้องการหนุน หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยขึ้นเป็น นายกชั่วคราว เพื่อเข้าไปแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 112 แล้วยุบสภาเลือกตั้งกันใหม่ เพื่อความได้เปรียบในทางการเมือง พรรคภูมิใจไทยถูกพรรคเพื่อไทยตบจูบ ตบจูบ ก็แตกคอออกไปเป็นฝ่ายแค้น ถูกพรรคเพื่อไทยตามล้างตามผลาญ เปิดโปงเบื้องหน้าเบื้องหลัง ใช้อำนาจทรยศคดโกงหลายสถาน พรรคเพื่อไทยถูกฮุนเซนใช้วิชามารกับหัวเรือ หนูน้อยร้อยชั่ง ถูกลดอำนาจเหลือแค่หน้าที่ชวนคนมาเที่ยวไทย รัฐบาลเหมือนนั่งในเรือร้าว มีแต่รูรั่วกลางสายคลื่นลูกใหญ่ รอล่มรอจมกลางพายุ ประเทศไทยเหมือนคนจูงควายไร้เชือก ร้อยจมูก ติดหล่มจมปลักอยู่ในท้องร่องนาร้าง หาคนมีฤทธิ์มีแรงมาช่วยกันดึงขึ้น ก็ล้วนเป็นผู้อาสาจูงควายที่ไร้แรง ล้วนไร้คุณภาพความเหมาะสม แก้ปัญหาชาติที่ตกอยู่ในกับดัก กลืนไม่เข้าคายไม่ออกไปหมดได้ คุณภาพของนักการเมืองที่บอกว่ามากันตามระบอบประชาธิปไตย เสียงส่วนใหญ่จากประชาชนมอบไว้ แต่หลังแยกคอกนั่งชูคอ ขอส่วนแบ่งอำนาจจากนายทุนบ้านใหญ่เจ้าของพรรค ก็ได้แค่พวกใส่สูทนั่งขอส่วนบุญข้างถนน ทั้งพวกอีไอ้เหล่านี้เป็นที่พึ่งของประชาชนได้ในจุดไหนบ้างหรือ ใครบ้างพอจะใช้พลังแรงคนจูงควายที่ตกหลุมดำขึ้นมาให้พ้นปลักที่คาอยู่ได้ ในขณะถูกมรสุมรุมซ้ำเช่นที่เห็นนี้ ได้โปรดอาสามาช่วยกัน อย่าได้รอช้า หาคนจูงควายขึ้นจากหลุมดำโดยด่วนครับเจ้านาย สุคนธ์ ชัยอารีย์ สืบจากข่าวรายงาน